นวนิยายเรื่องผจญภัยไปกับนายทิวทัศน์ ตอนที่สี่ ประพันธ์โดยทิวทัศน์จินตนาการ คำเตือนอาจมีบางเนื้อหาที่มีความรุนแรงและถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง โดยเฉพาะน้องๆหนูๆเยาวชน ไม่ควรลอกเลียนแบบหรือเอาเยี่ยงอย่างความรุนแรงและคำไม่เหมาะสม พากย์เสียงโดยศศิประภามาตุอภันวงศ์ ตอนนี้เช้าแล้ว หนุ่มตื่นก่อนเพื่อนๆ ตามด้วยฟ้าและไหม แล้วนายทิวทัศน์ล่ะ ตื่นมาไหมก็ถามขึ้นทันที มันคงจะไปเดินเล่นมั้งครับ หรือไม่ก็ไปหาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวก็คงมา ฟ้ารื้อข้าวของออกมาเพื่อเตรียมทำอาหาร เดี๋ยวฟ้าทำอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้กินพร้อมกัน หนุ่มเดินลงเขาไป เพื่อไปตักน้ำให้สาวๆทั้งสองคนได้ล้างหน้าแปรงฟัน ตอนนี้ข้าวและกับข้าวพร้อมแล้ว พวกเขาแต่ละคนก็เฝ้ารอทิวทัศน์เพื่อที่จะได้กินข้าวพร้อมกัน ตอนนี้ก็ปาไปเก้าโมงแล้ว ไหมเริ่มเป็นกังวล ทำไมเขายังไม่มาล่ะ ฟ้าและหนุ่มก็เริ่มกังวลเหมือนกัน ในเวลานั้นเองก็เห็นทิวทัศน์เดินโซซัดโซเซขึ้นมาบนเขา อ้าวทิวทัศน์ไปไหนมาวะ หน้าตาของเขามอมแมมและอิดโรย เขายิ้มแห้งๆให้กับทุกคน ไหมรีบไปคว้ามือเขาไว้ นายเป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่า เขาส่ายหน้า นายมาก็ดีแล้ว ฟ้ากับพวกเราทุกคนกำลังรอนายเพื่อจะได้กินข้าวพร้อมกัน ไหมรีบลากทิวทัศน์ไปนั่งลง เธอรีบตักข้าวใส่จานและยัดใส่มือของเขา เขามองเธอด้วยความฉงน เกิดอะไรขึ้นกับแม่นางไฮโซคนนี้นะ รู้สึกว่าสนใจและใส่ใจเราเป็นพิเศษ ไม่ใช่ว่าโดนผีป่าเข้าสิงแล้วนะ แล้วไหนจะสายตาคู่นั้นที่มองเขาไม่กระพริบ เขารู้สึกว่าทำตัวไม่ถูก เธอมองเขาด้วยความห่วงใย เธอไม่ได้เล่าเรื่องเมื่อคืนนี้ให้ฟ้าฟัง เพราะเธอรู้ว่าต่อให้เล่าฟ้าก็คงไม่เชื่อ เธอเองถ้าไม่เจอกับตัวเองยังไงก็ไม่เชื่อเด็ดขาด เพราะมันเหลือเชื่อเกินไป แต่เธอรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือความจริง ไม่ใช่ความฝัน ถ้าไม่ได้ทิวทัศน์ไปช่วยเหลือเธอไว้ เธอคงจะกลายเป็นผีเฝ้าป่าไปแล้ว ยิ่งคิดแล้วเธอก็ยิ่งติดค้างเขา เพราะที่ผ่านมาเธอดูถูกเขามาตลอด แต่หลังจากที่เขามาช่วยเธอเมื่อคืน เธอได้รู้ว่าเขาเป็นคนที่เสียสละเพื่อคนอื่น เขาเป็นผู้ชายที่มีความกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว เข้มแข็งและอ่อนโยน ไหนจะร่างกายและมืออุ่นๆของเขาที่เธอได้สัมผัส ทุกสิ่งเหล่านั้นเธอไม่อาจลืมเลือน ทิวทัศน์ตักข้าวใส่ปากและเคี้ยวช้าๆ เขารู้สึกว่าตัวเองผิด เขากับหนุ่มเติบโตมาด้วยกัน เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก เป็นเหมือนพี่น้องสายเลือดเดียวกัน แต่เมื่อคืนเขากลับโกรธหนุ่ม เขารู้สึกว่าตัวเองช่างไร้สาระสิ้นดี และอีกอย่างฟ้าก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเขา ฟ้าเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาแอบชอบเธอ และหนุ่มเองก็เหมือนกัน เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาก็พยายามสลัดเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นทิ้ง เมื่อพวกเขากินข้าวกินปลากันเสร็จเรียบร้อย ก็เก็บสัมภาระเตรียมออกเดินทางต่อ วันนี้พวกเขาต้องเดินทางไปลำห้วยแห่งหนึ่ง ทิวทัศน์บอกว่าพวกเราจะพักกันที่นี่สักหนึ่งชั่วโมง ลำห้วยที่นี่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่ ใครอยากจะอาบน้ำก็เต็มที่ และที่สำคัญอย่าลืมตักน้ำเพื่อพกติดตัวไปล่ะ เพราะจากนี้เราจะเดินลัดเลาะไปตามสันเขาไม่มีที่ให้ตักน้ำกินแล้ว น้ำในลำห้วยใสแจ๋วจนเห็นพวกปลานานาชนิดแหวกว่ายไปมา ทิวทัศน์บอกว่า เดินอีกประมาณห้าชั่วโมงก็จะถึงหมู่บ้านเป้าหมายแล้ว และเมื่อถึงที่นั่นพวกเธอก็อาจจะได้ข่าวข่าวของพ่อเธอ ดีไม่ดีอาจจะเจอพ่อเธอที่นั่น แม้ว่าจะยังไงก็ตาม หน้าที่ของพวกเขาก็จะสิ้นสุดเพียงเท่านั้น เพราะจากหมู่บ้านแห่งนั้น เธอสามารถโดยสารรถเข้าเมืองและกลับบ้านของพวกเธอได้ ตลอดระยะเวลาสามวันที่เดินทางกันมา ทั้งสี่คนสนิทกันไม่น้อย โดยเฉพาะไหม ที่แทบจะไม่ห่างตัวทิวทัศน์ ฟ้ามองลำห้วยที่มีน้ำใสแจ๋ว แล้วชักชวนคนอื่นๆขึ้นมาว่า นี่ฉันว่าเราเล่นน้ำกันดีกว่า หนุ่มรีบสนับสนุนทันที ดีครับ ทิวทัศน์ส่ายหน้า พวกเธอเล่นกันไปเลย เดี๋ยวเราจะยืนดูอยู่ตรงนี้ ไหมเดินเข้ามาดึงมือเขา ไม่เอา ฉันอยากให้นายเล่นด้วย นะ นะนะ เธอมองเขาด้วยสายตาอ่อนอ้อน เขาต้องยิ้มออกมาด้วยความอ่อนใจ เขาพยักหน้าเบาๆ และเดินลงน้ำไป ทั้งสี่คนเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน น้ำในห้วยเย็นราวกับน้ำแข็ง แต่หัวใจของพวกเขานั้นอบอุ่นไปด้วยไออุ่นแห่งความรัก แน่จริงก็จับฉันให้ทันสิ ฟ้าร้องท้าทาย น้อย ถึงแม้ว่าบนบกจะวิ่งเร็วกว่า แต่ในน้ำเธอเสร็จฉันแน่ยายฟ้า ฟ้าหันมาแลบลิ้น ฟ้าแลบลิ้นล้อเลียนหนุ่มเหรอ คะ หนุ่มพุ่งตัวไปเพื่อจะจับเธอ แต่เธอว่ายน้ำหนีไป ทั้งสองคนหนีไล่ตามกันไปโหวกเวกโวยวายจนเสียงของทั้งคู่ดังก้องไปทั้งป่า ฝูงปลาน้อยใหญ่ทั้งหลาย ตกใจจนหายหัวไปกันหมด ที่มุมหนึ่งของลำห้วย มีกอบัวขนาดใหญ่อยู่กอหนึ่ง มีดอกบัวสีขาวบานสะพรั่งอยู่เต็มไปหมด แต่ในบรรดาดอกเหล่านั้น มีดอกหนึ่งที่ใหญ่ที่สุด ดอกบัวดอกนั้นชูช่อบานสะพรั่ง มันสูงกว่าดอกไม้ดอกอื่นๆ ไหมพยายามว่ายเข้าไปเพื่อจะเก็บมัน เนื่องจากมันอยู่ตรงกลางของเกาะบัว มันไม่ง่ายนะที่เธอจะเข้าไปเก็บมัน ตอนนี้ทิวทัศน์กำลังมองหนุ่มกับฟ้าว่ายน้ำไล่กัน จนไม่รู้ว่าไหมกำลังไปเก็บดอกบัวด้านหลังของเขา ไหมรู้สึกเหน็ดเหนื่อยยิ่งนัก เพราะเธอพยายามแหวกพวกต้นและใบของบัวทั้งหลาย เธอพยายามอยู่พักใหญ่ๆ จนสาหร่ายนั้นพันแขนและขาของเธอ ตอนนี้เธอค่อนข้างเมื่อยล้าจากการว่ายน้ำอยู่พักใหญ่ แต่ไม่มีที่ยั้งเท้า และโดนต้นบัวและสาหร่ายพันแขนและขาของเธอ จนว่ายน้ำไม่ได้ ร่างของเธอกำลังจะจมลง และเป็นจังหวะพอดีที่ทิวทัศน์รู้สึกว่าทำไมไหมเงียบผิดปกติ เขาเลยหันมาดู ก็เห็นร่างของไหมที่กำลังจะจมลงไป ทิวทัศน์รีบพุ่งตัวเข้าไปหาเธอ โชคดีที่ระยะห่างของเขาไม่ไกลมาก เขาดำลงไปและคว้าตัวเธอขึ้นมาได้ เขามาช่วยเธอไว้ได้ทันเวลา แต่เธอก็สำลักน้ำเข้าไปหลายอึก หนุ่มและฟ้ามัวแต่ว่ายน้ำไล่กัน โดยไม่ทันสังเกตเหตุการณ์ ทั้งคู่ยังคงว่ายน้ำไล่กันอย่างเมามัน ทิวทัศน์ได้ว่ายน้ำพาไหมเข้าฝั่ง เธอว่ายไปทางนั้นทำไม เขาถามขึ้นด้วยน้ำเสียงห้วนๆ ฉันจะไปเก็บดอกบัว ไม่คิดว่าพวกสาหร่ายและต้นบัวมันจะเยอะขนาดนี้ ทำอะไรไม่รู้เรื่อง เขาตะคอกใส่เธอด้วยน้ำเสียงดุๆ รู้ไหมว่ามันอันตราย เธอหน้าซีดเผือด ฉันขอโทษ ฉันรู้สึกผิดจริงๆ เธอรู้สึกว่าตัวเองชอบทำตัวเป็นภาระเขาอยู่เรื่อย นี่ก็เป็นอีกครั้งที่เขาช่วยชีวิตเธอไว้ หากไม่มีเขา เธอคงกลายเป็นผีใต้น้ำไปแล้ว เธอคิดว่าเขาคงจะโกรธเธอมากแน่ๆ และเอือมระอากับการกระทำของเธอ เธอมองเขาด้วยสายตาละห้อย ทิวทัศน์ อย่าโกรธเราเลยนะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ อย่าโกรธเราเลยนะ เธอกุมแขนของเขาไว้แน่น เขาพยักหน้าให้เธออย่างอ่อนใจ เราไม่โกรธเธอหรอก ว่าแต่เธออยากได้ดอกบัว แถวนี้ก็มีเยอะแยะ จะว่ายไปทำไมทางนั้น ทำไมไม่เด็ดเอา นี่ก็เยอะแยะไปหมด คือฉันเห็นว่าดอกมันใหญ่และสวยกว่าดอกอื่นอ่ะ ฉันก็เลยอยากจะไปเด็ดมันมา ฉันว่าจะเอามันมาให้นายอ่ะ แต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ฉันขอโทษจริงๆนะ เขาเพิ่งสังเกตเห็นว่าดอกบัวดอกนั้นมันสวยกว่าดอกอื่นๆจริงๆ นั่งรออยู่ที่นี่ห้ามไปไหนเด็ดขาด เข้าใจไหม น้ำเสียงของเขาค่อนข้างดุ แต่ก็แฝงไปด้วยความห่วงใย เธอพยักหน้าอย่างว่าง่าย ได้ฉันไม่ไปไหนหรอก เขากระโดดลงไปในลำห้วยอีกครั้ง เขามุดหายลงไปใต้น้ำ น้ำค่อนข้างใสจึงทำให้เห็นเงาของเขาอยู่ใต้น้ำ เขาไปโผล่อีกทีก็ตรงดอกบัวแล้ว เขาเด็ดมันมาแล้วว่ายกลับมาหาเธอ เขายื่นดอกบัวให้เธอ ให้ฉันเหรอ เขาพยักหน้า เธอยิ้มให้เขา แต่ฉันอยากให้นายมากกว่า ตั้งใจว่าจะไปเด็ดมันให้นาย แต่นายกลับมาเด็ดให้ฉันซะงั้น ทำไมล่ะ ทำไมเธอถึงอยากให้เรา เพราะมันสวยที่สุดและใหญ่ที่สุดไง แถมไปเด็ดมายากด้วย ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นพญาดอกบัว หมายความว่าเป็นสิ่งที่ดีและสำคัญที่สุดอะนะ นายเข้าใจใช่ไหม มันอาจจะไม่มีค่ามากก็จริง แต่อย่างน้อยมันก็เป็นความรู้สึกของฉันนะ ถ้าฉันจะมอบอะไรก็ตามให้นาย ฉันก็จะมอบสิ่งที่ดีและสำคัญที่สุดให้กับนาย ถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้เธอไม่ต้องมอบอะไรให้เราแล้ว เธอมองหน้าเขาด้วยใจหวาดหวั่น เขาหมุนตัวหันหลังให้กับเธอ เธอไม่เข้าใจว่าเธอพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า เธอมีคำพูดและคำถามมากมาย แต่ตอนนี้เหมือนอะไรบางอย่างมาจุกอยู่ที่อกของเธอ เธอพูดไม่ออก เธอได้แต่ยืนถือดอกบัวที่เขายื่นให้เธอ เพราะสิ่งที่ดีที่สุด มีค่าที่สุด และสำคัญที่สุดสำหรับเรา ก็คือเธอ ฮะ เธอถามตัวเอง เราไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม เขาพูดอย่างนั้นจริงๆหรอ เมื่อกี้เธอเศร้ามาก ดวงตาของเธอเอ่อไปด้วยน้ำตา แต่ตอนนี้เธอยิ้มออกมาได้แล้ว รอยยิ้มของเธอบานสะพรั่งยิ่งกว่าดอกบัวที่เธอถือเอาไว้เสียอีก เราไม่อยากต้องเสียเธอไป ถ้าเธอเป็นอะไรไป เราคง เราคงจะ ตอนนี้ใบหน้าของเขาแดงซ่านไปด้วยความเขินอาย ทางหนุ่มยังคงไล่กวนฟ้าไม่หยุด ตอนนี้ทั้งคู่ว่ายน้ำออกมาค่อนข้างห่างจากจุดที่ไหมและทิวทัศน์อยู่ ฟ้าว่ายเข้าไปในหลืบของลำห้วย หนุ่มว่ายตามไปติดๆ พอเธอว่ายเข้ามาถึงพบว่าเป็นทางตัน เธอไม่มีทางหนีหนุ่ม หนุ่มที่ว่ายตามเธอเข้ามาก็สามารถมาจับตัวเธอได้ในที่สุด ด้วยความที่อยู่กันมา สามถึงสี่ วันทำให้หนุ่มรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจยิ่งนัก รอบตัวเต็มไปด้วยพิษสง เมื่อหนุ่มตะครุบตัวเอาไว้ได้แล้ว เขาจึงต้องทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้เธอหนีรอดออกไป เขาจึงกอดฟ้าไว้อย่างแน่น จนลืมไปว่าเขาเป็นผู้ชาย ส่วนฟ้านั้นเป็นผู้หญิง ตำแหน่งแขนของเขานั้นอยู่ตรงหน้าอกของฟ้าพอดิบพอดี โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เขากอดฟ้าจนฟ้าหายใจแทบไม่ออก จะรักกันให้ตายเลยหรือไง เขานึกขึ้นได้ เขาก็คลายวงแขนของเขาออก และนึกขึ้นได้ว่าฟ้านั้นเป็นผู้หญิง เขารู้สึกว่าแขนของเขาได้สัมผัสกับความนุ่มนิ่มของหน้าอกของฟ้า พอฟ้าเป็นอิสระแล้ว เธอก็หันมามองหน้าหนุ่มด้วยความไม่พอใจ หนุ่มหลบตาเธอ หน้าของเขาแดงไปด้วยความเขินอาย เขาทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ถูมือไปมา ดูเหมือนลิงโดนกะปิ ตอนแรกเธอก็โกรธเขาอยู่หรอกที่แตะอ่างเธอ แต่ตอนนี้ทำให้เธอตลกและอดขำไม่ได้ เป็นอะไรของนายเนี่ย เปล่าเปล่าเปล่า ไม่ได้เป็นอะไรเลย น้ำที่นี่ค่อนข้างจะเย็นจัด หนุ่มเป็นผู้ชายร่างกายแข็งแรง และเป็นคนที่เติบโตในภูมิภาคนี้อยู่แล้ว ร่างกายจึงชินกับสภาพแบบนี้ แต่ไม่ใช่สำหรับเธอ ฟ้าใช้แรงอย่างมากในการไล่กวดหมีตามกัน จึงทำให้เธอเกิดตะคริวขึ้นมาอย่างกระทันหัน โอ๊ย เธอทำหน้าเหยเก พร้อมกับร่างกายของเธอที่จมลงไปใต้น้ำ หนุ่มตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน กว่าเขาจะนึกได้ก็ทำฟ้ากินน้ำไปหลายอึกแล้ว หนุ่มจึงรีบพาฟ้าขึ้นมาบนฝั่ง ด้วยความที่เธอกินน้ำเข้าไปหลายอึก ทำให้เธอนั้นแน่นท้องและหายใจไม่ออก หนุ่มเคยได้ยินพ่อบอกว่า ถ้ามีคนจมน้ำให้กดลงไปที่หน้าท้อง หนุ่มจึงกดท้องของเธอไปเต็มแรง จนทำให้เธอสำลักน้ำออกมาทั้งปากและจมูก หนุ่มเป็นคนร่างใหญ่ การกดของเขาครั้งนี้ทำให้ตับไตไส้พุงของเธอแทบจะทะลักออกมา เขาเตรียมตัวที่จะกดท้องของเธออีกครั้ง เธอรีบรวบรวมแรงทั้งชีวิตเพื่อตะโกนคำคำหนึ่ง อย่า ดีที่หนุ่มยั้งมือไว้ทัน ฟ้าต้องใช้หลายนาทีเพื่อปรับลมหายใจ ความจริงเธอรู้สึกโมโหเขาที่ทำกับเธอแรง แต่พอเห็นสายตาที่ห่วงใยของเขานั้นทำให้เธอใจอ่อน นี่นายน่ะ นายจะฆ่าฉันได้ไงฮะ ถ้าจะโกรธคนอย่างนี้นะ คราวหลังกระทืบเลยดีกว่า ก็เราเป็นห่วงเธอนี่ ก็เลยรีบร้อนไปหน่อย นายเป็นห่วงฉันด้วยเหรอ ห่วงสิ ทำไมต้องห่วงฉันด้วย ก็ ก็ ก็อะไร ก็อยู่นั่นแหละ ก็เพราะเรา เรา เราอะไรอีกล่ะ เรารักเธอ ฮะ นายว่าอะไรนะ เขาตะโกนอย่างสุดเสียงจนทำให้ฟ้าสะดุ้งจนตัวลอย เรารักเธอเว้ย เขาพูดแล้วก็วิ่งเลาะริมห้วยไป เธอก็วิ่งตามเขาไป นี่ นายหนุ่ม นายเป็นบ้าอะไร รอฉันด้วยสิ ไม่รอแล้ว วิ่งตามมาเอง แล้วนายจะวิ่งไปทำไม ทำไมไม่เดินดีๆ เราเขิน ไอ้บ้า เขินอะไรล่ะ ทั้งคู่วิ่งมาถึงที่ทิวทัศน์นั่งอยู่ ทั้งไหมและทิวทัศน์ตกใจนึกว่าทั้งคู่ไปเจออะไรมา พอถามก็รู้ว่าไม่มีอะไร เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว ทั้งสี่คนก็จะออกเดินทางต่อ ในที่สุดก็ถึงหมู่บ้านที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาแล้ว ทันทีที่พวกเขาเข้ามาในหมู่บ้าน พวกเขาก็ตรงไปที่บ้านของผู้ใหญ่ เพราะผู้ใหญ่เป็นเพื่อนของคุณถาวรและคุณดำรงพ่อของฟ้าและไหม เมื่อพวกเขาสี่คนเข้าไปก็เจอกับผู้ใหญ่สราวุธ ผู้ใหญ่สราวุธไม่เคยเจอลูกสาวของคุณถาวรและคุณดำรง จึงไม่รู้จักพวกเธอ แต่ผู้ใหญ่สราวุธรู้จักทิวทัศน์และหนุ่มเป็นอย่างดี เพราะเขาเคยแวะเวียนไปหมู่บ้านของพวกเขาอยู่บ่อยๆ และรู้จักกับพ่อของทั้งคู่ เมื่อพวกเขาแนะนำและเล่าเรื่องราวให้ฟัง ผู้ใหญ่ก็บอกว่า ขึ้นบ้านกันไปก่อน เรื่องนี้เล่าแล้วต้องยาวแน่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง หลังจากที่ทั้งสี่คนขึ้นไปนั่งบนบ้านแล้ว ผู้ใหญ่ก็เล่าให้ฟัง เมื่อประมาณครึ่งเดือนก่อน คุณถาวรและคุณดำรงได้เดินทางมาที่นี่ ปกติแล้วสองคนนี้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก ถือได้ว่าเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่รักความสงบ รักในธรรมชาติ และชอบเดินป่าอยู่บ่อยๆ ปกติแล้วถ้ายังมีเวลาว่าง ทั้งสองคนจะเดินไปที่หมู่บ้านของหนุ่มและทิวทัศน์ จากนั้นก็จะเดินเท้าเข้ามาที่นี่ แต่เมื่อครึ่งเดือนก่อน ก่อนที่พวกเขาจะมาที่นี่เหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมา ทุกครั้งที่พวกเขามาพวกเขาจะแวะค้างแรมที่นี่ แต่เมื่อครั้งก่อนเผอิญมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งมันเกิดในจังหวะที่คุณถาวรและคุณดำรงมาพอดี พบช้างวิเศษหรือช้างประหลาดตัวหนึ่ง ตัวมันสีขาวราวกับหิมะแต่งาของมันเป็นสีทอง ถือว่าเป็นช้างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นอกจากนั้นและยังมีชาวบ้านอีกหลายคนที่ตามกันไปและเห็นเหมือนกัน ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ทางการ จึงจัดชุดเจ้าหน้าที่หน่วยอนุรักษ์และคุ้มครองสัตว์ป่า พร้อมกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเข้าไปในป่าเพื่อไปตามหาช้างตัวนั้น และคุณถาวรและคุณดำรงก็รู้สึกสนใจอย่างมาก จึงขอตามเข้าไปด้วย ทั้งหมดไปก็ประมาณ สามสิบ คนได้ เมื่อเข้าไปแล้วก็เงียบหายไปเลย ไม่มีข่าวข่าวใดๆ และไม่สามารถติดต่อใครได้เลย ตอนนี้ทางการได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปหลายชุดแล้ว แต่ก็หาไม่เจอ ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกและประหลาดอย่างมาก ตอนนี้ผู้ใหญ่สราวุธเองก็กำลังจะเตรียมชุดพรานและรวมตัวกันเพื่อตามหาคณะที่หายไป บ้างก็บอกกันว่าทั้งหมดหลงไปยังเมืองลับแล บ้างก็บอกว่าทุกคนคงตามช้างไปเรื่อยๆ จนหลงเข้าไปประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ก็บอกว่าโจรป่าของประเทศเพื่อนบ้านที่มีอาวุธติดตัวจับพวกเขาไป ตอนนี้ไม่มีอะไรชัดเจน ฟ้าและไหม ทิวทัศน์และหนุ่ม พวกเขาทั้งสี่คนขอให้ผู้ใหญ่สราวุธ เพื่อที่ขอร่วมเดินทางไปตามหาคณะอนุรักษ์และคุ้มครองสัตว์ป่าที่หายไป ผู้ใหญ่สราวุธนั่งคิดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วพยักหน้า ก็ได้วะ ทิวทัศน์เองก็เป็นพรานอยู่แล้ว การเดินทางครั้งนี้มีพรานใหญ่อยู่มากมาย ก็ถือโอกาสได้ไปเรียนรู้ด้วย ส่วนหนุ่มพ่อเองก็เคยเป็นพรานเก่ามาก่อน ก็ถือได้ว่าได้ความรู้ในการเดินทาง ส่วนหนูฟ้าและหนูไหม ในฐานะเป็นลูกก็สมควรอยู่ที่จะเป็นห่วงพ่อ และก็จากการเดินทางพิสูจน์ให้เห็นว่าหนูทั้งสองคนสามารถเดินป่าได้ เอาเป็นว่าลุงอนุญาตก็แล้วกัน ทั้งสองคนขอบคุณผู้ใหญ่ ทีแรกทั้งสองกลัวว่าจะไม่ได้เข้าไป แต่ต่อให้ผู้ใหญ่ไม่อนุญาต ทั้งสองก็จะเข้าไปอยู่ดี วันรุ่งขึ้น ผู้ใหญ่ก็เรียกทุกคน และแนะนำบุคคลสำคัญที่จะร่วมคณะไปกับพวกเขา ทุกคนนี่ก็คือผู้กองธีรวัตรเป็นตำรวจสืบสวนสอบสวนจากหน่วยปราบปรามพิเศษ นี่คือพานโกะเป็นผู้ชำนาญทางป่าแถบนี้และเพื่อนบ้าน แล้วนี่ก็คือพานคิด เป็นอีกท่านหนึ่งที่ชำนาญป่าภูมิภาคแถบนี้ทุกที่ เขาเคยเดินมาแล้ว และนี่ก็คือหมวดเจนจิลา หมวดเจนจิลาเป็นตำรวจหญิงที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ ทางด้านสืบสวนและพิสูจน์หลักฐาน และนี่เสือน้อย อดีตมหาโจร ครึ่งค่อนชีวิตของเขาอาศัยอยู่ในป่าแถบนี้ เพราะฉะนั้นความรู้เรื่องป่าและความชำนาญไม่แพ้พรานใหญ่ทั้งหลายอย่างแน่นอน เสือน้อยในวัยห้าสิบ ผมหงอกขาวทั้งหัว แต่ร่างกายดูแข็งแรงฟิตเปรี๊ยะ สายตาคมกล้าของเขากวาดมองไปยังทุกคน ผู้กองธีรวัตรเป็นตำรวจหนุ่มรูปหล่อยังกับดาราช่องดัง เขาเป็นหนุ่มหน้าหวานสายตาอ่อนโยน ไม่มีความน่าเกรงขามของความเป็นตำรวจปราบปรามเลยสักนิด หมวดเจนจิลาเป็นตำรวจหญิงหน้าตาดี เธอเป็นผู้หญิงที่ร่างใหญ่สไตล์คนยุโรป แต่เธอก็สวยและเซ็กซี่ไปอีกแบบหนึ่ง เพราะเธอเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกา และนี่ลูกชายของผมชื่อทมิน นายทมินวัยไล่เลี่ยกับทิวทัศน์และหนุ่ม เขาเป็นมือเพชฌฆาต ใครๆก็รู้จักในละแวกนี้ พวกโจรได้ยินชื่อเขาดังกับได้ยินคำพิพากษา เขาว่ากันว่านายทมินฆ่าคนตั้งแต่อายุสิบสองขวบ วิธีการจัดการกับโจรเขาก็คือยิงทิ้ง เขาเป็นคนผิวดำ ไว้ผมยาวไปด้านหลัง สักยันต์เต็มตัว แถมยังเต็มไปด้วยรอยแผล จึงทำให้ดูน่ากลัวและน่าเกรงขาม และนี่เสี่ยเว็บหรือกำนันเว็บ เสี่ยเว็บเป็นกำนันที่อายุน้อยที่สุดในละแวกนี้ วัยเพียง ยี่สิบห้า ปีเขาได้ก้าวสู่ตำแหน่งกำนันแทนพ่อของเขา กำนันชายหรือว่าเสี่ยชาย เจ้าของสัมปทานป่าไม้แถบนี้ทั้งหมด นี่คือบุคคลสำคัญทั้งหมดที่ผมได้แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน ส่วนที่เหลือก็เป็นพวกลูกขาดลูกสมุนของแต่ละคน ซึ่งรวมๆแล้วก็ประมาณร้อยชีวิต พ่อคะ หนูไปด้วย ขวัญข้าว เป็นผู้หญิงก็อยู่ส่วนผู้หญิง ทมินหันไปตะคอกใส่น้องสาวฝาแฝดของเขา เป็นผู้หญิงแล้วไง พี่แหกตามองเองสิ เธอชี้ไปทางไหมและฟ้า สองคนนั้นยังไปได้ ทำไมฉันไปไม่ได้ สองคนนั้นพ่อเขาหายเข้าไปในป่า เขามีสิทธิ์ที่จะไปตามหาพ่อ แล้วฉันล่ะ ก็พี่กับพ่อจะเข้าไปในป่า แล้วฉันจะไม่มีสิทธิ์ตามพี่กับพ่อเข้าไปด้วยหรอ ในป่าเต็มไปด้วยอันตราย เขาไม่ได้ไปเที่ยวกันนะขวัญข้าว ฉันดูแลตัวเองได้ ขวัญข้าว เธอเป็นผู้หญิงที่จัดว่าสวยคนหนึ่ง ถ้าฟ้าและไหมสวยราวนางฟ้า เธอเองก็สวยราวนางไม้ เธอสวยแบบบ้านๆ ไม่ได้ตบไม่ได้แต่ง ไม่ได้ดัดแปลงอะไร เธอสวยแบบธรรมชาติ แต่ด้วยความที่เธอถูกเลี้ยงมาแบบผู้ชาย เธอจึงมีลักษณะและแสดงออกคล้ายคลึงกับผู้ชาย เป็นคนดุๆ พูดจาโผงผาง อยากทำอะไรก็ต้องได้ทำ อยากได้อะไรก็ต้องได้ อยากไปไหนก็ต้องไปกับพ่อและพี่ พ่อของเธอจึงตัดบทของสองพี่น้องเพื่อไม่ให้ทะเลาะกันต่อหน้าคนอื่นๆ เอาละเอาละ ตกลงเองจะไปก็ไปกับพ่อ เอาเถอะน่าทมิฬ เองก็รู้นิสัยมัน ต่อให้ห้ามไป มันก็ไม่เป็นผลอยู่ดี หลังจากที่ทุกคนได้ทำความรู้จักกันเป็นที่เรียบร้อย และก็ได้นัดหมายเวลาในการออกเดินทาง จบนวนิยายเรื่องผจญภัยไปกับนายทิวทัศน์ ตอนที่สี่ โปรดติดตาม ผจญภัยไปกับนายทิวทัศน์ ตอนที่ห้า